สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็กดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3รอไว้ด้วยนะคะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมษท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีเมษทุกท่านคะในช่วงเดือนสิงหาคมดวงชะตาของท่านนั้นจะเป็นยังไงกันบ้างมารับฟังกันเลยนะคะโดยภาพรวมในช่วงเดือนสิงหาคมนี้หลายท่านนั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างค่ะท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งนะคะบางท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตเปลี่ยนแปลงมีมาแน่นอนแต่ว่าท่านจะเปลี่ยนแปลงด้านใดเท่านั้นเองจะเป็นการเปลี่ยนแปลงด้านการงานหรือว่าด้านที่อยู่อาศัยฉะนั้นไม่ว่าท่านนั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงด้านใดก็ตามขอให้ท่านมีสตินะคะให้มีสติอยู่ตลอดเวลาค่ะทั้งเรื่องของการทำงานและการใช้ชีวิตนะคะส่วนทางด้านการเงินเป็นเดือนที่การเงินอยู่ในช่วงที่ถือว่าค่อนข้างที่จะดีค่ะมีโชคลาภด้านการเงินด้วยนะคะในช่วงระยะเวลานี้หรือไม่ก็บางท่านนั้นอาจจะมีข่าวดีด้านการงานเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันค่ะเอาละเรามาฟังการงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกการงานของชาวราศีเมษในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะท่านมีดวงจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆบางท่านจะได้สัมผัสกับงานใหม่ๆซึ่งท่านยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน สภาพแวดล้อมการทำงานของท่านนั้นจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะได้ร่วมงานกับหัวหน้างานคนใหม่บางท่านก็จะได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานใหม่ๆได้ร่วมงานกับบริษัทใหม่ซึ่งเป็นบริษัทที่ท่านอยากทำมานานมีจังหวะและโอกาสได้ย้ายงานย้ายบริษัทนะคะในช่วงนี้ชาวราศีเมษเริ่มที่จะอยากหางานทำเพิ่มมากขึ้นมีการวางแผนการใช้ชีวิตเริ่มที่จะเอาจริงเอาจังกับการใช้ชีวิตเพิ่มมากขึ้นมีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้นเริ่มมองหาอาชีพเสริมหรืออยากรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำเดือนนี้หลายๆท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งนะคะบางท่านมีการเปลี่ยนงานย้ายงานบางท่านเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยเช่นย้ายจากที่หนึ่งไปอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าท่านนั้นย้ายงานแต่ไม่สะดวกในการเดินทางจำเป็นก็ต้องย้ายที่อยู่อาศัยตามไปด้วยแต่บางท่านอาจจะเป็นลักษณะย้ายจากห้องเช่าอพาร์ตเมนต์ไปอยู่คอนโดหรือไปอยู่บ้านของตัวเองหรือบางท่านจะมีการตัดสินใจลาออกจากงานประจำเพื่อไปเป็นนายของตัวเองย้ายกลับไปตั้งหลักเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่บ้านเกิดเมืองนอนหรืออีกจังหวัดหนึ่งก็ได้บางท่านชีวิตการทำงานจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมบางท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอนแท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอนแต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบใดเท่านั้นเองและเป็นช่วงที่ท่านนั้นจะมีอะไรให้ท่านได้ทำเพิ่มมากขึ้นต้องทำอะไร อยู่ตลอดเวลาคนเดียวทำงานหลายหน้ารับผิดชอบหลายอย่างในเวลาเดียวกันท่านจะมีข่าวดีเกี่ยวกับงานเข้ามาทำงานเป็นช่วงระยะเวลาที่ท่านทำงานอยู่ตลอดเวลาวันธรรมดาก็ต้องทำงานล่วงเวลาวันหยุดก็ต้องเข้าบริษัทเข้าออฟฟิศหรือว่าก็ต้องเดินทางไปนั่นมานี่หรือบางท่านพอว่างจากงานประจำก็ต้องต่อด้วยงานพิเศษทันทีบางท่านก็ได้เริ่มรับจ็อบรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำเป็นเดือนที่เหนื่อยมากเวลาส่วนตัวจะลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเป็นช่วงที่ท่านความคิดลื่นไหลไอเดียใหม่ๆจะเข้ามาท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานเพิ่มมากขึ้นอะไรที่ท่านคาดไม่ถึงจะเข้ามาบางท่านที่ทำงานประจำจู่ๆก็ได้รับมอบหมายให้ทำงานใหม่หรือว่าโปรเจกต์ใหม่ๆเป็นงานที่ท่านไม่ค่อยถนัดหรือเป็นงานที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ทำปัญหาในช่วงระยะเวลานี้จะมีมาเรื่อยๆใช้ความคิดอยู่ตลอดเวลาทำงานไปวางแผนการทำงานไปข้อดีนะคะท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือการงานก็สามารถคาดหวังได้แก้ไขกับปัญหาเก่งและไวมากผลงานถือว่าออกมาดีเป็นที่น่าพอใจผู้หลักผู้ใหญ่จะชื่นชมและไว้ใจท่านมากขึ้นจะเรียกใช้งานท่านบ่อยขึ้นฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้หากท่านมีความรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อยเพราะว่างานเยอะอารมณ์เหมือนโดนกลั่นแกล้งก็อย่าเพิ่งท้อแท้นะคะเพราะว่าเหนื่อยจริงๆนะแต่เป็นการเหนื่อยแล้วจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นรายรับก็เข้ามามากขึ้นมีโชคมีลาภโอกาสใหม่ๆจะเข้ามาหาท่านด้วยปากมีเสน่ห์คนนิยมชมชอบจะมีการเดินทางบ่อยขึ้นบางท่านจะได้เดินทางไกลไปถึงต่างถิ่นต่างแดนนะคะมาที่การเงินของท่านกันบ้างการเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่รายจ่ายค่อนข้างที่จะสูงการเงินค่อนข้างที่จะรั่วไหล ได้มาปุ๊บจะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องใช้จ่ายออกไปทุกครั้งมีรายจ่ายที่เกี่ยวกับงานเข้ามาเพราะว่าบางท่านนั้นเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆจำเป็นที่จะต้องนำเงินไปใช้จ่ายกับการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเช่นลงทุนหรือว่าซื้อวัสดุอุปกรณ์เกี่ยวกับการทำงานขยับขยายร้านค้ารีโนเวทปรับปรุงที่ทำงานร้านค้ามีดวงเสียเงินไปกับงานแน่นอนแต่จะมากหรือน้อยเท่านั้นเองมีเหตุให้เสียเงินไปกับสุขภาพมีดวงเสียเงินไปกับสุขภาพหากไม่ใช่สุขภาพของตัวท่านเองก็อาจจะเป็นสุขภาพของใครบางคนภายในครอบครัวนะคะเป็นเดือนที่ท่านต้องแบกรับภาระทั้งเรื่องงานและเรื่องเงินค่ะมีดวงได้ช่วยเหลือคนอื่นด้านการเงินมีคนเข้ามาขอหยิบขอยืมเงินขอความช่วยเหลือท่านด้านการเงินในช่วงระยะเวลานี้นะคะบางท่าน จะได้ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือคนที่ท่านรักและไว้ใจในเรื่องเงินเงินทองทองด้วยรายจ่ายของท่านนั้นค่อนข้างที่จะสูงโดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้านรายจ่ายบางอย่างจะเพิ่มขึ้นมานะคะจะมีเหตุการณ์ในท่านต้องเสียเงินไปกับรถและบ้านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งรายจ่ายบางอย่างไม่คิดว่าจะได้จ่ายกลับได้จ่ายมีดวงเสียเงินในส่วนที่ท่านนั้นไม่สมควรจะเสียนะคะอยู่ๆก็อยากได้นั่นอยากได้นี่หรือไม่ก็เดินเที่ยวอยู่ดีๆอุ้ยเจอของถูกใจซื้อเลยนะคะ อะไรก็ตามที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ซื้อจะได้ซื้อหากตั้งใจที่จะนำเงินไปใช้จ่ายในส่วนใดท่านจะได้เงิน นำเงินไปใช้จ่ายในส่วนนั้นๆนะคะแต่ว่ายังไงก็ขอให้ท่านนั้นมีสติในการใช้เงินให้มากๆนะคะเพราะว่ารายจ่ายค่อนข้างที่จะสูงและที่สำคัญจะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามาแน่นอนแต่ว่าจะเกี่ยวกับอะไรเท่านั้นเองและจะเป็นรายจ่ายที่ท่านนั้นไม่สามารถปฏิเสธหรือว่าหลีกเลี่ยงได้ต่อให้ท่านไม่อยากจ่ายก็ต้องกัดฟันจ่ายค่ะทีนี้มาฟังรายรับของท่านกันบ้างในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะมีข่าวดีด้านการเงินมีโชคมีลาภด้านการเงินนะคะมีดวงได้เงินที่ท่านรอคอยค่ะไม่ว่าท่านกำลังจะรอคอยเงินจากส่วนใดอยู่ก็ตามท่านมีดวงจะได้เงินนั้นมานะคะบางท่านจะมีรายรับมากกว่า1ช่องทางและท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ support ด้านการเงินโอกาสใหม่ๆด้านการเงินจะเข้ามาหากติดขัดมีปัญหาก็จะแก้ไขได้หากท่านตั้งใจจะหาเงินจากตรงไหนท่านจะได้เงินนั้นมาแต่ก่อนที่จะได้เงินนั้นมาค่อนข้างที่จะเหนื่อยพอสมควรฉะนั้นหากมีอุปสรรคก็อย่าได้ท้อแท้ทำให้เต็มที่เพราะสุดท้ายแล้วท่านจะได้เงินนั้นมาหมุนเงินได้แต่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะขอบอกล่วงหน้านิดนึงเงินที่ท่านจะได้มาในช่วงระยะเวลานี้มักจะมาจากความรู้ความสามารถและจากงานจากการลงมือทำของท่านเป็นหลักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้แต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะนะคะเพราะว่าโชคลาภจากตรงนี้ไม่ค่อยที่จะโดดเด่นและหากท่านจะลงทุนอะไรก็ตามถ้าไม่มั่นใจห้ามลงทุนถ้าไม่มีความรู้ก็ห้ามลงทุนด้วยเช่นเดียวกันค่ะมาที่การทำบุญของท่านกันบ้างนะคะช่วงเดือนสิงหาคมนี้หากท่านมีโอกาสได้ทำบุญนะคะก็แนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับบุพการีค่ะหรือไม่ก็หากมีโอกาสได้เข้าวัดทำบุญก็บริจาคเงินชำระหนี้สงฆ์บริจาคค่าน้ำค่าไฟและเติมน้ำมันตะเกียงทุกครั้งนะคะหรือหากท่านสะดวกที่จะทำบุญในรูปแบบใดท่านตั้งใจที่จะทำบุญในรูปแบบใดสามารถทำได้เลยนะคะไม่จำเป็น จะต้องทำตามที่แนะนำให้เท่านั้นเป็นอันว่าสะดวกทำบุญในรูปแบบใดทำได้เลยค่ะหรือหากท่านไม่สะดวกที่จะทำบุญก็ให้ท่านหาโอกาสสวดมนต์ก่อนนอนบ่อยๆก็ได้นี่ก็เป็นการเสริมดวงหรือว่าเป็นการทำบุญไปอีกหนึ่งช่องทางด้วยเช่นเดียวกันนะคะข้าขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ